ประวัติจ๊ะอาร์สยามหรือนงผณีมหาดไทย ศูนย์ หกสิบ ล้านจาก Forex สามดี จ๊ะอาร์สยามหรือนงผณีมหาดไทยเกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พศสองห้าสามสี่ เป็นชาวจังหวัดอ่างทอง เป็นลูกสาวของประดิษฐ์และจำเนียนมหาดไทย ผลงานจ๊ะอาร์สยามโด่งดังเป็นที่รู้จักหลังจากคลิปเพลงคันหู โพสต์ใน YouTube ทำให้ชื่อเสียงของเธอเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน เนื่องจากคลิปเพลงดังกล่าวมีเนื้อหาที่ล่อแหลมและมีท่าเต้นที่ยั่วยวน จนได้ฉายาว่าจ๊ะคันหู จนโด่งดังมีชื่อเสียงจากคลิปดังกล่าว และในปีพศสองห้าห้าหก จ๊ะได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดอาสยาม และซิงเกิลแรก ที่มีชื่อว่านิสัยฉันเปลี่ยนไปตามสันดานเธอ เมื่อได้เซ็นสัญญากับค่ายอาสยามก็ทำให้งานชุก เรียกได้ว่าช่วงนั้นมีงานคอนเสิร์ตหรืองานประจำปีที่ไหนหนึ่งในรายชื่อนั้นคือจ๊ะอาสยาม แต่ถึงจะทำงานหนักและงานชุกมากแค่ไหนจ๊ะก็ไม่เคยทิ้งการเรียน เธอมุ่งมั่นเรียนจนจบ โดยจบจากคณะบริหารธุรกิจสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วิทยาเขตสุพรรณบุรีด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดหนึ่งสี่ โดยในเดือนมิถุนายน พศสองห้าห้าหก จะได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่อาสยามในสังกัด อาร์ เอส หลังจากที่ค่ายเดิมคืออาสยามปิดตัวลง ได้ย้ายเข้าอาสยามและออกอัลบั้มเดี่ยวทั้งหมด หนึ่ง อัลบั้ม ก่อนที่จะหมดสัญญาลงเมื่อปี สองห้าหกสี่ และหลังจากนั้นเธอจึงมาเป็นนักร้องอิสระ ต่อมาได้เซ็นสัญญากับค่ายอาสยามในปี สองห้าหกสี่ และหลังจากนั้นจึงเป็นอิสระ ด้านชีวิตส่วนตัว จ๊ะอาสยามกำลังคบหาดูใจกับแจ๊ค ธนพล ผลงานเพลงอัลบั้มเดี่ยวจ๊ะคันหูชุดที่หนึ่ง หนูชอบแรด สองห้าห้าห้า ชุดที่สอง หนูเอาอยู่ สองห้าห้าห้า เพลงกับสังกัดค่ายอาสยามซิงเกิล และเพลงค่ายศิลปินอิสระซิงเกิล ผลงานการแสดง ซิทคอม อมเพียงอาจารย์คง ช่องเวิร์กพอยต์ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ขอบคุณรูปภาพจากอินสตาแกรมจ๊ะนงผณี และขอบคุณคลิปจาก YouTube Channel แฟนคลับ แฟนเพลง